ค่ะกลับมาพบกับรายการถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายกันนะคะ เรายังมีบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีกับทหารที่ฆ่าประชาชนใน ในอีกประเทศหนึ่งนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ เจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐนะคะได้เข้าไปกราดยิงชาวบ้านนะคะในสองหมู่บ้านทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีถึงสิบหกคนแล้วก็ต่อมาภายหลังอีกหนึ่งคนก็ได้ไปเสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาลผู้เสียชีวิตต่อมานะคะผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นทั้งผู้หญิงและก็เด็กนะคะก็คือเป็นพลเมืองผู้มือเปล่านะคะไม่ได้ไม่ได้มีอาวุธ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐนะคะขณะนี้ก็เตรียมที่จะตั้งข้อหากับสิบโทโรเบิร์ตเบล ซึ่งเป็นผู้ที่ มีพยานนะคะเห็นว่าเป็นผู้ไปกราดยิงใส่ ยิงใส่ชาวบ้านนะคะที่อยู่ในอัฟกานิสถานนะคะ โดยที่สิบโท เบลนะคะ ก็อาจจะถูกตั้งข้อกล่าวหานะคะในคดีในข้อหาฆาตกรรมนะคะถึงสิบเจ็ดกระทงนะคะโดยโทษนั้นอาจจะถึงการประหารชีวิตนะคะ การที่จะดำเนินคดีนะคะกับ สิบโทเบลนะคะสำหรับกองทัพสหรัฐนั้นจะต้องผ่านการรับรองแล้วก็ประกาศโดยผู้บังคับบัญชานะคะซึ่งขณะนี้ ก็ ที่เป็นการบังคับบัญชานั้นยังอยู่ในอัฟกานิสถานนะคะการตั้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการนี้ก็เชื่อว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือการดำเนินคดีนั้นทางสหรัฐได้ มีการส่งตัวของนายเบลนั้นออกจากอัฟกานิสถานทันทีนะคะโดยผ่านไปทางคูเวตแล้วก็ส่งตัวกลับเข้าสู่สหรัฐเพื่อดำเนินคดีในสหรัฐ ทางทนายนะคะซึ่งอยู่ในประเทศอัฟกานิสถานนะคะก็ได้เรียกร้อง นะคะให้การดำเนินคดีนั้นเป็นเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานนะคะโดยที่ทางนายแคเลนนะคะ ซึ่งเป็นทนายชาวอัฟกานิสถานก็ได้ตั้งคำถามกับสหรัฐนะคะว่าสหรัฐนั้นจะสร้างความยุติธรรมให้กับคดีนี้ได้หรือไม่นะคะเพราะว่าการที่การสังหารนั้นได้เกิดขึ้นในประเทศอัฟกานิสถานนะคะแต่ปรากฏว่าผู้ที่ มีพยานรู้เห็นนะคะว่ามีการกระทำจริงนั้นนะคะก็กลับถูกส่งตัวกลับไปดำเนินคดีในประเทศของสหรัฐอเมริกานะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ชาวอัฟกานิสถานนั้นเริ่มที่จะตั้งคำถามสงสัยนะคะ เรามาดูรู้จักนายเบลนะคะปรากฏว่าเป็นทหารที่เคยถูกส่งไปทำงานในประเทศอิรักแล้วนะคะถึงสามครั้ง แล้วก็มีประวัตินะคะที่เป็นผู้นิยมใช้ความรุนแรงมีข้อสังเกตด้วยว่านายเบลอาจจะดื่มแอลกอฮอล์นะคะในวันที่มีการเข้าไปกราดยิง ประชาชนพลเมืองของประเทศอัฟกานิสถานนะคะ ในเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนั้นนะคะได้มีการรายงานนะคะว่าทหารอเมริกันนั้นได้มีการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะในกรณีนี้นะคะนอกจากกรณีสังหารหมู่นี้นะคะก็ยังมี การ เหตุการณ์ต่างๆนะคะอย่างเช่นทหารอเมริกันนั้นได้ถูกพบว่ามีภาพไปปัสสาวะรดศพของนักรบตาลิบันนะคะมีการเผาคัมภีร์นะคะแล้วก็มีอีกหลายเหตุการณ์นะคะที่ถูกเปิดเผยออกมาที่เป็นการกระทำของทหารสหรัฐนะคะ ในเหตุการณ์เหล่านี้นะคะก็ยังคงเป็นความ เคลือบแคลงนะคะว่าการถอนทหารจากอัฟกานิสถานนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะ ทบทวนสักนิดหนึ่งนะคะว่าการ เริ่มต้นที่จะมีการนำกำลังทหารของทางสหรัฐอเมริกาเข้าไปอยู่ในอัฟกานิสถานนั้นนะคะได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง แล้วนะคะมาจนถึงบัดนี้บัดนี้ก็ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะโดยทางสหรัฐนายโอบามานะคะซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนั้นก็มีแผนที่จะถอนกำลังทหารจำนวน สามหมื่น นายออกจาก ประเทศอัฟกานิสถานนะคะโดยได้ให้คำมั่นไว้ว่าจะถอนภายในปีในภายในปีนี้แหละนะคะโดยปี สองพันสิบสี่ นั้นนะคะทหารต่างชาติทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น นายก็มีแผนการนะคะว่าจะต้องถอนกำลังทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถาน ในจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น นายนี้นะคะมีทหารสหรัฐมากถึง เก้าหมื่นเก้าพัน นายนะคะทหารอังกฤษ หมื่น นายแล้วก็ที่เหลือก็เป็นทหารจากชาติอื่นๆทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนที่จะถอนกำลังทหารออกไปนะคะแต่ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ในประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการเยียวยานะคะซึ่งในการที่มีการสังหารหมู่นะคะประชาชนพลเมืองของทางอัฟกานิสถานเกิดขึ้นนั้นทางกองทัพสหรัฐก็ได้ดำเนินการเยียวยาเกือบจะเรียกว่าทันทีเลยนะคะ โดยที่ได้มีพิธีมอบเงินนะโดยเจ้าหน้าที่สหรัฐ ได้มอบเงินให้กับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและก็ผู้อาวุโสของ ชาวบ้านด้วยนะคะให้เป็นเงิน ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะหลังจากเหตุการณ์การสังหารหมู่นั้นเกิดขึ้นนะคะในเวลาเพียง สิบสาม วันเท่านั้นเองนะคะก็มีการดำเนินการเยียวยาโดยทันทีแต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่ทางชาวอัฟกันนั้นต้องการที่จะเห็นนั้นก็คือความยุติธรรมเช่นเดียวกันค่ะถอดสลักข่าวหมดเวลาแล้วนะคะพบกับดิฉันสุดารังกุพันธ์ได้ใหม่ในวันพุธหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ